บุคคลนะคะ โปรแกรมนะคะ สรุปเงินเดือนนะคะ HR ห้าศูนย์ศูนย์ นะคะ ใช้กรณีนะคะที่เราจะคิดเงินเดือนให้พนักงานตอนสิ้นเดือนนะคะ โดยดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ ที่โปรแกรมนะคะอ่าแล้วก็จะมีให้เลือกนะคะ บริษัทกรณีที่มีบริษัทในเครือหลาย ๆ บริษัท หรือว่ามีสาขานะคะ ให้เลือกพนักงานทีละสาขาหรือทีละบริษัทนะคะ แล้วก็ให้กดค้นหานะคะ พนักงานที่จะทำการคิดเงินเดือนนะคะอ่าก็ search หานะคะ พนักงานปัจจุบันนะคะ สมมุตินะคะ จะค้นหาพนักงานมาหนึ่งท่านนะคะ อันนี้ตัวอย่างนะคะในการคิดเงินเดือนนะคะอ่าการคำนวณนะคะก็จะเป็นนะคะรายเดือนหรือว่ารายวันเราสามารถเลือกได้นะคะ ว่าพนักงานท่านนี้เราคิดเงินเดือนเขาเป็นรายเดือนหรือรายวันนะคะอ่างวดนะคะ งวดก็คือปีพศที่เราคิดเงินเดือนนะคะ แล้วก็เดือนนะคะ ประจำเดือนที่เราคิดเงินเดือนนะคะ ตั้งแต่วันที่ต้นเดือนถึงวันที่สิ้นเดือนนะคะในข้อมูลนะคะก็จะปรากฏนะคะเงินเดือนค่าจ้างนะคะ ประเภทการคำนวณนะคะ ประเภทค่าจ้างนะคะ เบี้ยขยันนะคะ ถ้ามีนะคะ ประกันสังคมนะคะ หักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ จะมีข้อมูลทั่วไปนะคะ ของพนักงานนะคะ ว่าเป็นพนักงานฝ่ายไหนวันที่เริ่มงานนะคะ วันที่บรรจุตำแหน่งอะไรนะคะ แล้วก็นะคะกดนะคะคำนวณเงินเดือนหนึ่งครั้งนะคะ อ่าแล้วก็เงินเดือนเนี่ยก็จะปรากฏนะคะ สมมุติว่าอันเนี้ยสิ้นเดือนแล้วนะคะ ให้ฝ่ายบุคคลนะคะทำการคำนวณเงินเดือนนะคะอ่าตรวจสอบนะคะ เงินค่าจ้างนะคะ เบี้ยรวมนะคะ แล้วก็เงินค่าจ้างที่ได้รับเป็นเท่าไหร่นะคะ หักไม่มาทำงานนะคะ แล้วก็หักมาสายเบิกล่วงหน้านะคะอ่าอันนี้ตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยนะคะ แล้วดูว่าโปรแกรมคำนวณถูกต้องไหมนะคะ อันนี้ค่ะอื่นๆสามารถเพิ่มได้สมมุติว่าเขามีรายได้เพิ่มเติมที่ไม่สามารถลงในโปรแกรมได้ก็สามารถพิมพ์เพิ่มตรงนี้ได้อย่างเช่นนะคะ รายได้พิเศษนะคะ สมมุติ อ่าอันนี้เขามีรายได้พิเศษนะคะ สมมุติก็พิมพ์เข้าไปว่ามีรายได้พิเศษนะคะ สมมุติว่าหนึ่งร้อยบาทอ่าอันนี้ค่ะ จากเงินเดือนตรงนี้นะคะ กดเพิ่มอ่าเงินเดือนก็จะเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ แล้วก็ลองมาดูนะคะ แท็บการมาทำงานนะคะ จะโชว์การมาทำงานของพนักงานท่านนี้นะคะว่า หนึ่ง เดือนนะคะ มาทำงานกี่วัน ลากิจกี่วัน ลาป่วยกี่วัน มีใบรับรองแพทย์กี่วัน มีพักร้อนไหม มีขาดงานไหมนะคะ เวลาพักนะคะเขามี สแกนเข้าออกเวลาพักหรือเปล่านะคะ แล้วก็การทำงานล่วงเวลาของพนักงานท่านนี้นะคะว่ามีไหมนะคะ รายรับรายจ่ายนะคะว่าในหนึ่งเดือนนะคะเขามีรายรับรายจ่ายอะไร ถ้ามีการ ลงค่าใช้จ่ายที่หักเงินเดือนไว้ก็จะโชว์ตรงนี้นะคะ รายการเบิกล่วงหน้านะคะ ถ้าท่านถ้าพนักงานท่านนี้มีการเบิกล่วงหน้าก็จะโชว์ตรงนี้นะคะเบี้ยนะคะ เบี้ยขยันแล้วก็เบี้ยเงินสะสมนะคะ ก็สามารถดูได้ว่าเขาได้เบี้ยขยันเท่าไหร่นะคะ เงินประกันสังคมโดนหักไปกี่บาทนะคะ แล้วก็วันหยุดนะคะ มีวันหยุดอะไรบ้าง อันนี้สามารถดูได้ตรงนี้นะคะ ถ้าสรุปค่าจ้างนะคะ ถ้าเงินเดือนถูกต้องนะคะ ดูความถูกต้องให้เรียบร้อยแล้วก็กดบันทึกตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้ากดบันทึกเสร็จแล้วนะคะ เราจะปริ้นสลิปเงินเดือนนะคะ เราก็ต้องมากดตรงที่ใบรับเงินเดือนตรงนี้นะคะ ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถปริ้นให้พนักงานได้เลยค่ะ